ดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มายกอยู่อันแพบิวตี้แล้วพี่น้องเนาะอยู่น้ำซีนี่แหละแต่ว่าไปตะมองเก่าอะไรก็เลยย้ายซะ มาทางอันแพบิวตี้แพตะพูนนี่ แต่เก่าไปทางหนึ่งมันบ่ค่อยได้อะไรพี่น้อง ย้ายไปจนกว่าสิได้แล้วพี่น้องจนกว่าสิแล้วแรง <laughs> มากับทีมงานเก่าครับพี่น้องทีมงานกำลังใส่
สวัสดีครับ
อุปกรณ์ กะ2 เส้นพี่น้องอันนั้นขาสะดุ้ง8 ศอกพี่น้องอู้ตะวันห่างพี่แห้งเถอะละเฮ้ย8 ศอก2 เส้นแนวตัก กับของพี่น้องที่ทำทีมงาน นี่ครับทีมงานกำลังใส่ โอเคเนาะพี่น้องเนาะถ้าเบิ่งตอนยกเลยครับเดี๋ยวใส่ด่างใส่ทีมงานกันนะครับ นี่ครับมองสียกนี่ครับไล่ไปน้ำแพร่นี่แหละพี่น้อง มองได้เขาดีก็เอามองกันแล้วครับ
อ๋อคือบอน
คือบ่อนดีแท้ อุ้ยพุ่นน่ะเบิ่งน้ำขอบแหม่พุ่นน่ะเอาปลากินหญ้าแล้วหรืออิหยัง เบิ่งหลวกเบิ่งพุ่นปลาแหม่
เออเออเออ
เอาเข้าในเด้อพี่น้อง บ่ได้พ้อปลามาโดนแล้ว <laughs> บอกคือจังกระหายปลาหยัง โพงพาง โพงพาง ซีรี
ใส่ โพงพางอะจ้ะ
มันโพงพางแล้วมันซีรี โอ้น้ำซี่แบบ น้ำหลายคักซะ คือเฮาติ่งน้ำบ่ปลาเลยบ่มาบ่
เออก็เพิ่งเอาลงนึง
บ่บางหันมันยังแล่นวุ่นวันอยู่ซั่นเดะ
อืม โอ้สะดุ้งขาด โอ้จงโปงเลย
เบิ่งพุ่นเบิ่งมันกินหญ้านะ นะ
อืม มันหังสิแล่นมาอีกแล้วเนี่ย มันก็สิบ่แล่นผ่านแน่บ่ ทันได้เห็นจักโตอยู่
เป็นแต่มีป่าคักจังผู้ใด พุ่น
โอ้ย
พุ่นขึ้นมาฮอดเทิงๆพี่พุ่นแล่นแล้วพุ่นแล้ว ปลาสร้อยว่าคิดว่า นั่นเด้มาแล้วพี่น้อง เร็วๆแม่บ่ทันแล้ว
ปลาแสบ
แบบ ต้องนิ่งๆ พาพี่น้องไปไสน้ออุ้ยไปแพแม่ใหญ่โยเออๆ คืออยู่พี่น้องเดี๋ยวพาไปลุยแพแม่ใหญ่โย
อ้ายเลาก็สิบ่เปิดเพลงเด้อ
จังว่านั่นแหล้วลิขสิทธิ์นั่นอิหยังล่ะได้เดะหั้นนั่น
ปลาบักหน้า
ปลามะนาวอุ๊ยพี่น้องคือหมานแท้
อย่าเพิ่งว่า เบิ่งพี่จักคราวก่อน
เบิ่งก่อนคันมีเพลงก็บ่อัด <laughs> คันบ่มีเพลงจั่งสิอัดให้พี่น้อง จั่งใดจั่งอัดตอนนั้นมีเพลงอิหยังมันส่งข้อความมาทางเมล สองเพลงบ่รู้เพลงหยัง คุณติดลิขสิทธิ์สองเพลงเอาตาย ขนาดลบถิ้มแล้วเดะหั้น เอ้า เอ้า
ปลาสร้อยพี่น้อง
พี่น้องได้ปลาสร้อย
เอ้า เป็นตายกเล่นอยู่ตั่วซั้น
เหี้ย
แม่เอมบ่แม่เอม
อย่ามาว่า <laughs> ค่ำแล้ว
จักอั่นหมานรึบ่หมาน
บอกให้มาแต่มื้อเช้าๆพู้นบ่มา
โอ้ยเวียกหลาย
โอ๊ย
ถ้าเข้าสวนก็เบิดเวลาแล้วพี่น้องเอ้ย สบาย
คันมายามเช้าเห็นมันโดดจั่งซี้ก็เอิ้นเลามาได้อยู่มายามนี้โอ๊ย ให้เลานอนนี่เท่านั้นแหล้ว
เอาๆคือเป็นลมๆบัดนี้
ฝนสิตก
หือ
บ่มาฮอดแว่เข้าป่าแว่วับ มาพี่
ถ่ายให้มันถูกหัวคนนำแหน่ หัวคนขาด ถ่ายเอา
ปลาบ่คือดอก นี่อุ๊ยเอาแม่นทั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 น ทันหรือว่าทันทันอ้าว
โอ้ย
<laughs> พี่น้อง รุ่นจนโตโกง ในที่สุดก็บ่ทัน ปลาแปบน้อย
เสียหม้องวังยางก็สิเป่งคือกัน
ไปบ่ล่ะ ว่างย่างตัวปลาหลายไหม
ก็แม่นอยู่บ่ได้ไปโดนแล้ว อุ๊ย อิหยังเนาะบัด คือบ่มีบัดนี้ โอ้ย ปลาบ่
อยู่ไสเดี๋ยวนี้คือเห็น อยู่นำแพบ่
อือ
บ่เลยบ่ครับของ
บ่
บื้อ
เดี๋ยวไปแล้ว
อุ้ยเฮาก็บ่ไปเบิ่งหน้านางบาวะ เนาะน้ำแดงจึ่งครึ่งเด้นี่เชื่อบ่
ปลาบ่มีแล้วมันบืนขึ้นเบิดแล้ว
เอาบ่แน่ได้
ไปอีกเที่ยหน้าหนาวพู้น
อันนั้นปลาอันนั้นต้นนั้นปลาขอนต้น
เออปลามันก็ลง
ลงมาให้บ่มีน้ำบ่ได้หั่น
มีน้ำปลามันก็อยู่หั้นล่ะ โอ้ยออกแล้ว
ปลาหยังปลาแป๊บ ออกซ้ำพี่น้อง น้ำเลิกบ่นี่ย่างข้ามได้บ่นี่
โอ้ยเลิกแล้วเนาะ
บ่เลิกดอกมั้งส่ำนี้หนึ่ง
โอ้ย
เพียงแอว
เออ หีบขาม
เกินโลเอ้ยเกินบ่เลิกกว่านั้นบ่
ผมหัวยังมือ
แม่นอยู่บ่ อยู่สะพานก็สิเป็นตาได้อยู่เดะเนาะ จั่งใดน้ำแรงโพด
น้ำแห้ง อุ้ย
อุ้ย
โอ้ยไปแล้วพี่น้อง
ปลาหยังล่ะ
ปลาบักหน้า
<laughs>
โอ้ย
เอ้ามันโดดต่ำๆหนึ่งเดะ
นี่มันอยู่ส่วนทางพี่ มันอยู่ขอบ
มันคือรู้ว่าโดดส่ำใดมันโดดแบบพอข้ามๆนี่แหม โอ้ปลาหน้าหลายเนาะ อ๋อมันอยู่นำขอบเพราะว่ามันมาเล็มกินหญ้าเดะเนาะแม่นบ่
อืม โอ้ยแต่เสียดายแท้ตัวใหญ่อยู่เด้อ
เดี๋ยวก็มาอีก ปลาแก้วโอ้โหโหเลย
อืม บ่สนใจเลย
เป็นฝูงเลยบัดนี้ แม่เอาแม่ทันบ่นั่น <laughs> เอ้ามันไปไสเบิด เห็นเป็นฝูงเลยเดะว่าหั้นน่ะ
ก็หลุดเบิดนั่นตัวน้อย
โอ้ยปลาแปบเป็นฝูงเลยพี่น้อง มันปลาหยังไล่ปลาแปบมาวะ <laughs> ทีมงานตกใจ แสดงว่าอยู่แพแม่โยก็สิได้อยู่นี่ แต่ว่าจั่งใดน้อย้านลิขสิทธิ์เด้
ดูอีกแล้วพี่น้อง
ตัวน้อยปลาแปบน้อยพี่น้อง
เป็นตายกเหรียญอยู่เด้เนาะบอกย้ายมากก็สิพออยู่อยู่เด้เนาะ
โอ้ยอาทิตย์หน้าถ้าเอามาลูกกันอยากมา
โอ้ยบ่มันบ่ได้น้ำขึ้นตลอดอันนี้มันน้ำขึ้นใหม่
คันมาคันยกให้มื้อเช้าได้เด่นบ่ ไล่แต่มื้อเช้ามาเนาะ ม่วนอยู่เด้เนาะ แล้วแรงเลยล่ะไป ยายเราแกงไปเฮ็ดเพิง
แกง
แกงแล้วแล้ว อ๋อแล้วบ่ได้กินน้ำเราจ้ะ แกงมื้อเช้านี่บ่จั่งใด
อืม
มึงได้กินอยู่บ่นี่
นิดนึง
เสียงเพลงอยู่ไสวะ เข้าบ่นี่บ่เข้าดอกเนาะ
นี่ก็ย่านแต่ลิขสิทธิ์อีกก็ได้
เอ้า
ออกอีกแล้ว ออกดีดี
ปลาแปบ
พี่น้อง ตาอยู่ในหญ้า
อืม มุนเข้าไปในหญ้าเต็มอยู่ ดีดี
พี่น้อง ปลาบักหน้า
ปลาหยังปลาบักหน้า คือเป็นตาตัวใหญ่แท้บ่งั้นตุ่มตามตุ่มตามอยู่แม่นหยัง
ตัวโดดออกมันก็ใหญ่กว่านี้แหละเนาะ
ส่ำนี้ล่ะมั้ง
ตัวใหญ่กว่านี้
เอาแม่เอาแม่ทันบ่นั่น แปลกพี่น้อง
ทันทันต้องทัน
ฟ้าก็บ่ได้ฮ้องได้หยัง ท่าทางสิบ่ตกดอกติ
เพิ่นก็ยังว่าบ่มีพายุ
คือว่าพายุเข้า
ปีนี้สิบ่แล้งซะบ่พี่น้องเอ้ย
ตัวบ่
แล้งคักๆแล้งแน่ๆ
อ๋อหลุดอีกแล้ว
หลุดอีกแล้ว
หลุดได้หลุดดีแท้ ตัวน้อยเด้เนาะ อีกจักบาทหนึ่งปะ จักบาทหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวสิย้ายมาให้แล้ว
ย้ายไปไสอีก
พูนแค่มีโยก
แม่นอยู่
คันมีเสียงเพลงเข้าไปแพ้มีออก
มันบ่มีหม้องตึกคืออยู่ทางพี้เด้
เย้ยบ่เข้าใจ ครับพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องคนที่เบิ่งจนจบ คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยครับพี่น้อง ก็ได้เรื่อยๆอยู่พี่น้อง แต่บ่ได้ว่าถือว่าได้หลายเนาะ แต่ว่าก็เข้าแหน่อยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิย้ายหมายแล้วพี่น้อง ยังสิพอยกต่อได้อยู่ดอกเดี๋ยวสิไป ยกหม้องอื่นให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับบ๊ายบาย